ปลูกสี่มุมเลยได้ไหม
ก็จะปลูกแก้วมังกรสีแดงนะครับนะเนื้อเนึบนะครับนะ รสอร่อยนะครับนะ อันนี้ก็ปักเสาแล้วนะครับ แก้วมังกรสีแดงสีชมพูนะครับครับจากไร่ประณิตานะครับ ครับ อันนี้ไม่ไม่ชำในถุงดำนะก็ปลูกเลยนะครับครับ
เอายาวๆมาสิ นั่นแหละนั่นแหละ
มีปลวกด้วยนะครับก็ ถ้ามีมดก็เอายาฆ่ามดนะครับนะเพราะว่ามดแดงไฟมดอะไรชอบดูดน้ำเลี้ยงนะครับนะ ครับ มันไม่ค่อยโตนะครับ ดินก็
ยังถ่ายบรรยากาศมาเลยนะ
ช่วงนี้ก็เหมาะปลูกเพราะว่าดินมันชื้น ฝั่งนะครับเป็นมุมประมาณสี่มุมนะครับนะ แล้วก็เอาฟางมามัดทีหลังนะครับ
นั่น ไปยังใส่สารใช่ไหม
โอเคครับก็มาตามกันว่าจะติดผลไหมนะครับนะ ก็ปลูกง่ายนะครับแก้วมังกรสีแดงนะครับนะ ครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับครับสวัสดีครับ